สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะมาทำการทัศนศึกษาดูที่โรงงานนะคะ ทัศนี
ครับ
ศิลาดล
ครับผมใช่ครับ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวสุธิตาดวงประภาค่ะ
ผมนายบารมีสายแจมครับ
ผมนายสาธิตนิลพันธ์นะครับผม
ผมนายปิติวัฒน์ พันภายครับ
ผมนายกิตรัตน์ ปันธราชครับ
ผมนายณภัทร ธานีกรครับ
หลังจากนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมฮะไปดูว่าวิธีการผลิตกว่าจะได้เซรามิกสักชิ้นหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมั่งครับไปชมกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมนายบารมีสายแจมนะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาบ้านทัศนีศิลาดลทัศนีศิลาดลใช่ไหมครับโอเคครับ หลังจากที่พวกผมอ่ะได้เดินทางบุกฝ่าหาบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับได้หลงทางกันมากมายเลยทีเดียว ตอนนี้ผมได้มีพี่แทนนะครับ ได้พี่แทนใช่ไหมครับผม
ครับผมพี่แทนครับ
นะชื่อจริง
พี่แทนสุริยาครับ
พี่แทนสุริยานะครับเนาะครับวันนี้เขาจะเป็นไกด์นำเที่ยวของเรานะครับ พี่แทนทำงานกับอะไรครับผม
ผมเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับ
ผู้จัดการฝ่ายผลิตผู้จัดการฝ่ายผลิตของบ้านทัศนีศิลาดลเลยนะครับผมว่ารีบไปดีกว่าครับแดดมันร้อนนะครับผมไปกันเลยดีกว่า ครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราจะมานำเสนอนะครับ ขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ขั้นตอนแรกยันขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ เอาละครับพี่ครับ อันนี้คือเตรียมดินใช่ไหมครับ
ครับอันนี้จะเป็นดินดำนะครับ
ครับผม
เป็นดินดำที่มีคุณภาพนะครับเป็นดินดำที่มาจากอำเภอแม่แตงนะครับใช้ทำเนื้อของศิลาดลนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
คือเนื้อของศิลาดลนะครับเราจะมีดินดำประมาณ 80% นะครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นดินขาวนะครับ
อืม
ถ้าได้เป็นก้อนลักษณะนี้เราต้องไปบดให้เป็นละเอียดก่อนนะครับ
ครับผม
จากนั้นเราก็จะไปทำน้ำดินแล้วนะครับ
ครับผม เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ดินดำจะเป็นอย่างนี้ฮะ ดินแบบมีทั้งเศษ โอ้โห เศษไม้ก็ยังติดมาเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูที่ทำน้ำดินกันเลยก่อนครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากการที่เราเอาดินเป็นก้อนนะครับ อันนี้คือเครื่องอะไรครับผม ผมอยากรู้จริง
เป็นเครื่องกวนดินนะครับเป็นเครื่องกวนดิน
เครื่องกรองดินใช่ไหมครับ
เครื่องกวนดินให้ตีให้เป็นละเอียดนะครับเป็นน้ำสลิปออกมานะครับ
ครับ ครับผม
เมื่อได้น้ำสลิปตัวนี้ครับเป็นเหลวๆลักษณะนี้นะครับเราก็จะผ่านเข้ากับเครื่องกรองตัวนี้นะครับ
ครับได้ครับ
เครื่องกรองตัวนี้จะมีแม่เหล็กนะครับมีตะแกรงนะครับใช้สำหรับกรองสนิมเอาทรายออกนะครับ
ครับผม
เมื่อได้ดินที่ผ่านการกรองมาเสร็จนะครับ
ครับ
แล้วก็ผ่านเข้ากับเครื่องตัวนี้นะครับเขาเรียกว่า
เครื่องตัวนี้คือเครื่องอะไรฮะ
Pleater Press ครับ
ชิคอะไรนะ
Pleater Press
Priester Press
ใช่ครับ
ครับผม
คือเป็นเครื่องอัดดินนะครับ
ครับครับ
อัดดินให้เป็นก้อนเป็นแผ่นเนี่ยนะครับ
อ๋อเป็นแผ่นครับผม
เป็นแผ่นนะครับ เมื่อได้ดินเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปนวดกับเครื่องนวดดินนะครับ
ได้ อ๋อ คือเราไม่ต้องใช้มือนวดแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าอ๋อไม่ครับตอนนี้
ไม่ครับไม่ครับครับแต่ต้องใช้มือจับอยู่
จับอยู่ใช่ไหมครับอ๋อครับผม
จับดันเข้าไปนะครับ
เออ เอาเลย
กด
กด
แรงๆ
แรงๆมือ <laughs> หลังจากที่เราได้ดินที่ผ่านจากการนวดมาแล้ว เราจะมาถึงขั้นตอนการขึ้นรูปของผลิตภัณฑ์ หรือเรียกว่าขึ้นรูปเครื่องปั้นดินเผานะครับ
การขึ้นรูปของศิลาดลนะครับเครื่องปั้นดินเผานะครับจะมีอยู่3วิธีนะครับ
ครับ
วิธีแรกก็คือ ปั้นจิ๊กเกอร์นะครับ
มันจิกเกอร์
ปั้นจิ๊กเกอร์ครับ
ครับผม
วิธีที่2คือปั้นแป้นหมุนนะครับ
ครับ ปั้นหมุน
วิธีที่ 3ก็คือด้วยวิธีหล่อน้ำสลิปนะครับหรือว่าหล่อน้ำดินนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาดูการขึ้นรูปด้วยวิธีแรกก่อนนะครับคือการขึ้นรูปด้วยวิธีปั้นจิ๊กเกอร์นะครับ
ครับ ครับ อย่างเช่นอันนี้คืออะไรฮะ
นี่เป็นส่วนประกอบของเครื่องปั้นจิ๊กเกอร์ครับก็จะมีเบ้านะครับ
ครับผม ครับ
มีลูกพิมพ์แล้วก็มีใบมีดนะครับ
ครับ
หลักการของมันก็จะเป็นทรงกลมอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
รัศมีการหมุนจะเป็นทรงกลมนะครับ บล็อกตัวนี้แหละครับเราใช้ปูนปลาสเตอร์ครับ
ครับผม
ในการทำพิมพ์นะครับเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับ
การขึ้นรูปด้วยวิธีการหล่อใช่ไหมฮะ
ครับก็คือหล่อน้ำดินนะครับ
ครับผม
หรือว่าหล่อน้ำสลิปนะครับ
หล่อน้ำดินฮะ ครับ
พิมพ์ที่เราใช้จะเป็นปูนปลาสเตอร์นะครับ
ครับ
คุณสมบัติของมันคือสามารถดูดซับน้ำที่อยู่ในน้ำสลิปออกนะครับ
อืมโอเคครับ มันจะได้เป็นดิ
ใช่ครับ
นออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เวลาเรา
คงต้องทำแล้วฮะเดี๋ยวผมให้เพื่อนผมมาทำดีกว่าเนาะ
ครับครับครับ
สอนหน่อย
ก็เทน้ำสลิปตัวนี้ลงในเบ้าตัวนี้นะครับ
อ่า
เทจนเต็มเลยนะครับ ปล่อยให้มันดูดไปเรื่อยๆครับก็ความหนาประมาณ
ครับผม
0.5 เซนหรือว่าครึ่งเซนนะครับเห็นไหมครับดินมันจะทรุดไปเรื่อยๆครับ
ศูนย์ 0.5 เซน อ๋อ
เกิดจาก ปูนปลาสเตอร์ดูดน้ำออก
แล้ว ถ้ามันดูดน้ำออกเนี่ยเราต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องเติมน้ำต้องเติมครับต้องเติมไปครับจนกว่าว่าจะมีความหนาประมาณ 0.5 เซนนะประมาณนี้ครับ
อ่าครับผม
เห็นไหมครับ สมมุตินะครับสมมุติว่ามีความหนาประมาณนี้นะครับแล้วก็เท
ครับผม
น้ำสลิปตรงนี้ออกนะครับ
ครับผม
เมื่อเราเทปุ๊บนะครับจะเกิดการกลวงข้างใน
ครับ
เห็นนะครับมันจะกลวงข้างในนะครับจะกลวงข้างในนะครับ
อ่า
แล้วก็แกะ แขวนผ้าเช็ดมือไก่นะครับ เห็นไหมครับแล้วก็แกะออกมาแขวนผ้าเช็ดมือนะครับเขาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ
ที่แขวนที่แขวนครับผม ครับผม ครับผมวิธีที่สามที่ เขาเรียกว่าวิธีการขึ้นรูปที่แบบใช้ความชำนาญสูงมากๆเลยนะครับ
วิธีนี้ก็คือการขึ้นรูปวิธีปั้นแป้นหมุนนะครับหรือว่า throwing นะครับ
ครับ
อาจจะเป็นพวกเจกงเจกันนะครับที่เป็นทรงกลมนะครับเราใช้วิธีปั้นแป้นหมุนนะครับ
ครับผม
ไม่เอาอ่ะ
ขาดแล้วฮะตอนนี้
อันนี้คือพังแล้วใช่ไหมคะ
เอาพัง
ค่ะหลังจากการที่เรานะคะผ่านการขึ้นรูปมาแล้วนะคะเราก็จะมีการมาดูการตกแต่งลวดลายของเครื่องปั้นดินเผากันค่ะ
ครับเท่าที่ผมไปแอบส่องๆมานะครับจะมีการเพ้นท์กับการแกะสลักนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหน
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเชิญชมเลยครับ
ก็คือหลังจากที่เราขึ้นรูปตั้ง3วิธีนะครับ ไม่เป็นพันแห้งนะครับต้องรอให้แห้งตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อแห้งเสร็จก็จะเป็นการเข้าเตาเผาครั้งแรกเขาเรียกว่าเผาบิสกิต800 องศานะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาเผาประมาณ8 ชั่วโมงครับอุณหภูมิที่ใช้เผาก็คือ800
ค่ะ
องศานะครับยังไม่ผ่านการเผาจะเป็นสีเทาๆนะครับ เมื่อเผาครั้งแรกนะครับจะออกมาเป็นสีชมพูนี่นะครับเห็นไหมครับ จากนั้นก็จะเป็นการชุบเคลือบนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่มาใช้ชุบเคลือบนะครับจะต้องผ่านการเผาบิสกิต800 องศามาก่อนนะครับถึงจะมาชุบเคลือบได้นะครับ น้ำเคลือบตัวนี้นะครับทำจากขี้เถ้าไม้มะกอกนะครับเวลาโดนความร้อนเวลาโดนเผาอุณหภูมิสูงนะครับจะออกมาเป็นสีเขียวนะครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการแต่งเคลือบค่ะหลักการเป็นยังไงคะพี่แทน
ผลิตภัณฑ์นะครับเวลาผ่านการชุบเคลือบนะครับจะมีรอยคลื่นนะครับเห็นไหมมีรูเข็มมีรอยคลื่นจากนั้นก็มีการขูดนะครับขูดที่มันเป็นคลื่นออกนะครับ ขูดเสร็จนะครับก็มีการลาดนะครับ ราดให้น้ำเคลือบนะครับ มีสีกลมกลืนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าหนาหรือบางนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับเวลาเขาราดนี่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเวลาแต่งเคลือบเสร็จนะครับเห็นครับมีการขูดก้นขูดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็เป็นการโหลดเข้าเตาเผานะครับ ก็คือ ขึ้นไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆสอดลงไปเข้าไปอย่างนี้ครับ
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ขั้นตอนสุดท้ายครับ
อ๋อออกมาก็จะเป็นได้ผลิตภัณฑ์ออกมา
เป็นสีเขียวหมดเลยบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ของกระบวนการผลิตเราก็ต้องวันนี้เราต้องขอบคุณพี่แทนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะที่วันนี้
ขอบคุณครับ ครับผม
พาเราทัวร์โรงงานทั้งวันเลยนะคะ
โอเคครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปเยี่ยมชมสินค้าของบ้านทัศนีศิลาดลแล้วใช่ไหมครับ ครับผม อย่ารอเลยครับไปเลยดีกว่าครับผม
ไปกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะเรามาอยู่ใน ที่โชว์สินค้าของบ้านศิลาดลนะคะ ขอ present ใบนี้เลยค่ะ ในราคา 25,000 บาทค่ะ มีค่าสุด
เย่ อย่าขยับอะไร ช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าของบ้านทัศนีศิลาดลเนี่ยเขา จำหน่ายในช่องทางไหนบ้างครับ
เจ้า คือตอนนี้เรามีโชว์รูมอยู่ที่บ้านป่าป้องดวงดีอำเภอดอยสะเก็ดนะเจ้ามาเปิดเป็นแบรนด์ T.Celadon ช่องทางการจัดจำหน่ายก็จะมีขายโดยตรงให้กับลูกค้าที่ walk in เข้ามาซื้อที่นี่ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศก็จะสามารถจัดส่งได้2ทางก็คือโดยทางไปรษณีย์เรือนะเจ้าหรือว่าทางเครื่องบินโดยบริษัท
เรือ
DHL เจ้า
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณทัศนียะจานะคะ เป็นเจ้าของผู้บริหารนะคะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Celadon House ภายใต้แบรนด์ T.Celadon หรือทัศนีศิลาดลค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้คุณทัศนีฝากอะไรถึง ผู้ชมหน่อยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ลูกๆนักศึกษาที่มองเห็นว่า หัตถกรรมสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Celadon เชียงใหม่ หรือว่าเครื่องปั้นดินเผา Celadon ที่รู้จักในนามภาษาอังกฤษว่า Celadon แบรนด์ T.Celadon T ก็คือทัศนีเซลาดอน ทัศนีคือเจ้าของผู้ประกอบการและทีมงาน T ก็ Thailand Thailand ก็ T T อีกตัวหนึ่งก็ Touch Touch มีคนสามารถเข้ามาสัมผัสบรรยากาศเชียงใหม่100 ปีที่แล้วได้
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง teaching ด้วย T คำว่า teaching ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้สำหรับตั้งแต่อนุบาลยันถึงผู้มีที่ใฝ่รู้เลยเรื่องวัฒนธรรมเซลาดอน เพราะฉะนั้นที่นี่ก็เลยจะอยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัส มาเห็นว่าความเป็นวัฒนธรรมความเป็นอยู่
อืม
พี่ๆ ลูกๆ ป้าๆ เทวดานางฟ้าที่ทำงานอยู่ที่นี่ เขามีความสุขอย่างไรที่ได้
ค่ะ
create งานหรือสร้างสรรค์งานผ่านผลิตภัณฑ์สู่โลกได้อย่างสวยงาม ที่นี่อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมีความรู้สึกว่า คุณมาที่นี่เหมือนมาเชียงใหม่เมื่อ100 ปีที่แล้ว จะได้เห็นบรรยากาศของความเป็นคนเหนือวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนเหนือ
ค่ะ
เนี่ยอยากจะให้คนร่วมภาคภูมิใจกับสิ่งที่เราทำ มันจะทำให้ หัตถกรรมศิลาดลเชียงใหม่ มีความยั่งยืนได้อย่างมีความสุขใช่ไหมคะอันนี้อยากฝากทุกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ